สอยดาววัดดวง ใครได้ไหนดวงนั้น เริ่ม เฮ้ย เอาดึง
น้ำมะนาวหนึ่งแก้ว
เจอกูเจอกูนี่ชำ
เอาละ
ดอยคำไอคนก่อนหน้าแก
น้ำมะนาวหนึ่งแก้ว
เจอกูเจอกินยากไม่เคยกินด้วย
น้ำมะนาวหนึ่งแก้ว
แย่กว่าเมื่อกี้อ่ะ
แพ็คเพื่อนได้หนึ่งคน
แป้งหนึ่งจานปะไข่ก็ได้
หวานเจี๊ยบเลยเงี้ย
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวแพ็คคนในคนเมื่อกี้ที่มันได้ลุมหัวแม่งเลย ผมผิดอะไรอ่ะ
ฮะ